สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่างนนท์นะครับ วันนี้อยู่กับงานซ่อมตัวนี้นะครับ บูท ตัวนี้นะครับ Kenwood ตัวนี้นะครับ เป็น รุ่นนะครับ DDX 7031 BT นะครับ ตัวนี้นะครับ พอดีลืมถ่ายนะครับ อาการที่ขึ้นนะครับ อาการที่ขึ้นเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้น่าจะมีภาพนิ่งอยู่นะครับ พอเราเปิดเครื่องเสร็จปั๊บเปิดเครื่องขึ้นมาจะขึ้นโลโก้ Kenwood นะครับ พอโหลดสักพักหนึ่งนะครับ โหลดเสร็จแล้ว นะครับ ทีนี้พอโหลดเสร็จแล้วก็ จะขึ้นคำว่า DC offset นะครับ จะขึ้นมาหน้านี้ คือจะโหลดหน้านี้ไม่ได้นะครับเนี่ยจะโหลดขึ้นหน้านี้ไม่ได้ตั้งค่าตรงนี้ไม่ได้นะครับ จะขึ้น DC offset แบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะขึ้นภาพนิ่งให้ดูนะครับ ก็ อาการเสียก็เหมือนกับ 7380 BT ครับ 7380 BT ก็เนี่ยครับเป็นบอร์ด นะครับ บอร์ดหลักๆตรงนี้ก็จะเป็นสาย USB นะครับ อันนี้ ท่านใดเคยเห็นก็จะทราบดีนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ บอร์ดอยู่ข้างในนะครับ แก้เหมือนกันนะครับ นี้แก้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะให้ดูว่า นะครับการเล่นนะครับ ทัชสกรีนลื่น BT Bluetooth นะครับ ตัวนี้ครบ นะครับ ท่านใดเจออาการแบบนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ DC Offset นะครับ ส่งมาที่นี่ได้เลยครับ ส่งผ่านเคอรี่ก็ได้นะครับ ส่ง ทางเราจะแก้ไขให้นะครับ แล้วก็รายละเอียดจะ โทรมาก็ได้นะครับ เดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้ด้านล่างตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ เสร็จละจะเป็นแบบนี้นะครับ ดูแล้วมันก็จะเหมือน 7380 BT ที่มากับ DMAX นะครับ แต่ว่า ตัวนี้จะไม่มีแผนที่นำทางแค่นั้นเองนะครับ แต่อาการที่เจอก็ จะคล้ายๆกันนะครับ มี USB มีบลูทูธนะครับ
ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร มันเหมือนเสียงคนร้องไห้
ทัชลื่นมากนะครับ โอเคครับก็ ให้ทุกท่านได้ดูนะครับท่านใดถ้ามีอาการแบบนี้ก็ส่งมาได้นะครับหรือว่าจะโทรถามข้อมูลนะครับ ผมช่างนนท์จาก SQ นะครับก็วิดีโอนี้ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับฝากกดติดตามด้วยครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีทำวิดีโอนะครับ ทางเราก็รับซ่อมด้วยแล้วก็ขายสินค้ามือสองเครื่องเสียงรถยนต์นะครับทุกประเภทนะครับ ก็ทักมาทาง ไลน์โทรมาก็ได้ครับโอเควิดีโอนี้แค่นี้ครับสวัสดีครับ